สวัสดี สวัสดีทุกคนดูหิมะละลายแล้ว ดูตรงนี้ ตรงนี้ละลายมากเลยนะคะ ได้ยินไหมอะ เดี๋ยวนะป้าโมนา ได้เอาสาย small talk มาไหม <laughs> ค้นหาสาย small talk ก่อน ขาวโพลนนะคะ ขาวโพลน เสียงลมดังขออภัยนะคะทุกคนแต่อยากให้ทุกคนเห็นเนาะว่ามันหนาวอุ้ย กล้องพับเลย กล้องหนักนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขยับกล้อง อุ้ย อืบ อืบนี่ ขยับกล้อง อืบ นี่ ถ้ามีเสียงลมขออภัยนะคะ แต่อยากให้ทุกคนเห็น ป้าโมนาจะอธิบายให้ฟังนะคะ อันนี้คือ หิมะที่เขาละลายจากข้างบนลงมานะคะ นี่เห็นไหม อันนี้ก็คือขอบ อันนี้ก็คือขอบหลังคานะคะ ขอบหลังคาเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือหิมะที่เขาจะร่วงหล่นลงมานะคะ อันนี้คือ ข้างๆข้างบ้านนะคะ ป้าโมนาจะยืนได้แค่ตรงนี้ เพราะว่าป้าโมนาเดินเลาะมาตรงนี้ นี่เลาะมาตรงนี้ ใส่รองเท้าลุง รองเท้าลุงเขาจะใหญ่หน่อย มันน้ำ หิมะมันจะได้ไม่ละลาย ใส่เท้าป้าโมนา มันเย็น เย็นมากๆเลยนะคะ ต้องปิดหู มันเย็น นี่นะคะ ยาวเลยนะคะ ยาวเลยหลังคา แล้วโอ้ย มันไม่แน่น เออ แน่นแล้ว แล้วมันก็ร่วงลงมานะคะ อันนี้มันเริ่ม เพราะว่ามันเริ่มไหลลงมา แล้วมันก็จะค่อยค่อยๆละลายตกลงมาเป็นแนวเลยเห็นไหมคะ เป็นแนวเลย เป็นแนวเลย แนวตั้งแต่นี่ไปเลย แนวจากหลังคามันตกลงมานะคะ เนี่ยหิมะนะป้าโมนาจะขึ้นไปข้างมุมเนี้ย เห็นไหม มันสูงมาก มันสูงอย่างนี้ป้าโมนาไม่ดีกว่า ไม่เสี่ยงดีกว่านะคะ ไม่เอาดีกว่าเนาะ ก็คือจะเห็นตามนี้ มันอากาศมันอุ่น อุ๊ยตรงนี้ทำไมมันขาวอย่างเงี้ย ทำไมนี่มันขาวอย่างเงี้ยทำไมมันขาวอย่างเงี้ย ทำไมมันขาวจังอะนะคะป้าโมนายืนท่านี้ดีกว่า จะได้มองเห็นเนาะ อันนี้ก็คือข้างบ้าน อย่างที่ป้าโมนาเคยพาเดินนะคะ เดินพาทุกคนเดินไปตรงนี้ แล้วพาทุกคนเดินไปจนมุมบ้านนะคะ มุมสวนหลังบ้านเนาะ และป้าโมนาก็เคยพาทุกคนเดิน ตรงนี้ก็เป็นที่ปลูกดอกกุหลาบดอกไม้ของป้าโมนานะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ กุหลาบเห็นไหมนี่เจ้าหุ่นเห็นไหมคะ เจ้าหุ่น น้องหุ่น น้องหุ่น น้องหุ่นอยู่ข้างหน้าตรงกลางนั้น แล้วก็มีดอกกุหลาบ ต้นดอกกุหลาบนะคะ กุหลาบนี่เขาทนหนาวทนร้อนดีมากนะคะเนาะแล้วก็ข้างๆนั้นก็จะเป็น ที่ปลูกดอกไม้ของป้าโมนานะคะ เห็นไหมคะ ขาวตรงนู้นก็จะเป็นโรงปลูกผักของป้าโมนาที่ป้าโมนาเคยทำคลิปให้ทุกคนเห็น นี่แหละ หนาววันนี้หนาวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าป้าโมนามายืนนาน หมวกใบนี้มันก็อาจจะบางๆหน่อยนะคะเนาะ แต่ <laughs> ได้มาจากคุณแม่ย่าหรือว่าเราต้องพับอีกนะคะ เนาะ มันหนาวมันเย็นเนี่ย ถ้ามีลมอย่างเงี้ยเย็นมากๆเลยนะคะ เนาะ ไป เดินเข้าบ้านเถอะไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เดินเข้าบ้านกัน นะคะ นี่ หูเป็นไง ไหลเป็นทางเลยนะคะ ใครอยากเห็นนี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ ความหนาของหิมะ นะคะ หนาแล้วเขาก็ไหลเป็นทางอย่างนี้เลยนะคะ เขาก็จะค่อยๆไหลลงมาไข่ไหลลงมานะคะ ถ้าอากาศมันอุ่นข้างอากาศหลังคามันอุ่นแล้วเขาก็จะไหลลงมาอย่างนี้นะคะ ยิ่งตรงมุมนู้นยิ่งแต่เยอะนะคะ ตรงมุมนี้เขาจะ กอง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 มาอย่างนี้เนาะ ดูโรงปลูกผักป้าโมนา เห็นไหมคะ หิมะเต็มหลังคาแต่ข้างใน ไม่มีอะไรเลยนะคะ ข้างใน อากาศมันหมุนเวียนนะคะ ข้างในสะอาดโอเคนะคะ แต่ป้าโมนาก็ไม่พาไปเปิดดูนะคะ เพราะว่าต้องเดินเลาะไปอีกเนาะเดี๋ยวป้าโมนาจะไปทำงานแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย